ไก่ในเล้ากับไก่ในป่าครับ ไก่สองตัวที่ใช้ชีวิตแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง ไก่ตัวแรกอาศัยอยู่ในเล้าที่สะอาดและมีอาหารให้กินทุกวัน แต่ต้องถูกขังอยู่ในกรงและไม่สามารถออกไปไหนได้ ส่วนไก่ตัวที่สองใช้ชีวิตอยู่ในป่าได้วิ่งเล่นอย่างอิสระ มีต้นไม้สูงใหญ่เป็นที่พักพิง แต่ต้องหากินด้วยตัวเองและเผชิญกับอันตรายต่างๆในป่า ไก่ในเล้ามักจะคิดว่าชีวิตของฉันนี่สบายจัง มีอาหารกินไม่ต้องเหนื่อยมาก ไม่ต้องเหนื่อยหา แต่บางครั้งก็รู้สึกเหงาและเบื่อ และมันก็ไม่มีอิสระที่จะออกไปไหนได้เลย มันเฝ้ามองออกไปนอกกรงแล้วคิดถึงความอิสระที่ไม่เคยได้สัมผัส วันหนึ่ง ไก่ในเล้าได้พบกับไก่ในป่าที่บังเอิญหาอาหารใกล้เล้าไก่ ไก่ในเล้าจึงถามชีวิตในป่าเป็นอย่างไรบ้าง ไก่ในป่าตอบว่าชีวิตในป่ามีทั้งดีและไม่ดี ฉันมีอิสระที่จะไปไหนมาไหนได้ตามใจไม่ต้องถูกขังอยู่ในกรงแต่ก็ต้องคอยระวังภัยจากสัตว์ร้ายและต้องหากินเองทุกๆวัน ไก่ในเล้าพูดว่าฉันอิจฉาเธอที่มีอิสระ แต่ในขณะเดียวกันฉันก็กลัวความลำบากและอันตรายที่เธอต้องเผชิญ ไก่ในป่ากล่าวว่าชีวิตของเราทุกคนมีความเสี่ยง แต่ความอิสระและการได้เลือกทางเดินชีวิตคือสิ่งที่ทำให้ชีวิตมีคุณค่า แม้ต้องเผชิญกับความลำบาก แต่ฉันก็พร้อมรับมัน เพราะนั่นคือชีวิตที่ฉันเลือกเอง วันเวลาผ่านไปไก่อยู่ในเล้าต้องเผชิญกับชะตากรรมที่มันได้เลือก เมื่อเจ้าของเล้าเห็นว่าเหนืออ้วนและพร้อมที่จะถูกเชือด มันก็ไม่มีทางหนีและต้องยอมรับชะตากรรมที่ไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ ส่วนไก่ในป่ายังคงใช้ชีวิตต่อไป แม้จะต้องพบกับความยากลำบาก แต่ก็ยังคงมีอิสรภาพในการเลือกทางเดินของตัวเอง ข้อคิดจากนิทานนี้ครับ ชีวิตที่มีอิสระแม้จะเต็มไปด้วยความเสี่ยงและความไม่แน่นอน แต่ก็มีคุณค่าเพราะเป็นทางเลือกที่เรากำหนดเอง ในทางกลับกันชีวิตก็เหมือนปลอดภัยแต่ต้องถูกควบคุมไม่มีอิสระ อาจไม่ใช่ชีวิตที่เราต้องการความอิสระและการเลือกทางเดินของตัวเอง เป็นสิ่งที่ทำให้ชีวิตมีความหมายครับ นิทานเรื่องนี้สะท้อนถึงความสำคัญของการเลือกทางเดินชีวิตที่เราต้องการ แม้จะมีความเสี่ยง แต่การมีอิสระในการเลือกจะนำซึ่งความพึงพอใจในชีวิตมากกว่า แม้จะต้องเผชิญกับความท้าทายต่างๆ ผมอภิชาติประกันโดนใจ หวังว่าคุณคงจะเป็นไก่ป่านะครับ